สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึง พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆท่านเลยนะครับที่กำลังเฝ้าและรอคอยการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ รอบปีพ.ศ. 2565 ซึ่งบัตรเดิมที่เคยใช้อยู่ณตอนนี้ยังคงสามารถใช้งานได้ถึงเดือนกันยายน 65 ที่จะถึงนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเดือนไหนวันไหน ข้อกำหนดกฎเกณฑ์เป็นอย่างไร วันนี้ผมจึงไปหารายละเอียด และหัวข้อที่ท่านจะต้องรู้ก่อนลงทะเบียน หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าท่านไม่รู้ 8 หัวข้อการลงทะเบียนที่ผมนำมาให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ ท่านอาจจะลงทะเบียนไม่ผ่าน ผมขอแจ้งเตือนก่อนนะครับ ท่านอาจจะลงทะเบียนไม่ผ่าน เพราะว่า 8 หัวข้อนี้นะครับเป็น หัวใจหลักในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เลยนะครับ ถ้าท่านลงผิดพลาด ข้อ 1 ข้อใด ท่านอาจจะเป็นบุคคลที่ลงทะเบียนไม่ผ่าน และท่านอาจจะมาเสียใจภายหลังนะครับ 8 ข้อนี้มีอะไรบ้าง รายละเอียดเป็นอย่างไร ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนในคลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะเรียบเรียงข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ทีละหัวข้อไปเรื่อยๆนะครับผมและจะอธิบายในส่วนที่ท่านอาจจะไม่เข้าใจ เขาเรียกว่าเคล็ดลับหรือเทคนิคนั่นเองนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับ 8 ข้อที่ผมนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้นนะครับ หลายท่านบอกว่า ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่ามันมีแบบนี้โอเคครับ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านแล้วนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังทีละหัวข้อเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียนข้อที่1นะครับผมนี่นะครับวงกลมที่ผมวงให้นี้นะครับผมการลงทะเบียนเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน เดือนไหน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับผมประมาณเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ และย้ำว่าบัตรเดิมยังคงสามารถใช้งานได้ถึงเดือนกันยายน หลังจากที่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ และผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะสามารถใช้งานบัตรได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป และเปลี่ยนมาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่อยากจะลงทะเบียนนั้นนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่มีบัตรเดิม ผู้ที่บัตรเดิมคืออะไรครับก็คือบัตรเดิมเนี่ยเขาจะโละทั้งหมดนะครับผมจะต้องมาลงทะเบียนใหม่คนที่ไม่เคยลงก็จะต้องมาลงคนที่ลงแล้วไม่ผ่านงวดที่แล้วก็สามารถลงใหม่ได้ประมาณนี้นะครับ8ข้อที่ผมจะนำมาเสนอนะครับผมขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นหัวใจหลักในการลงทะเบียนในครั้งนี้เลยถ้าใครที่ลงผิดพลาดไปแม้แต่ข้อเดียวหรือ คุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามที่ผมได้นำข้อมูลมาเสนอท่านก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยสำหรับโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกลงทะเบียนภายในเดือนสิงหาคมนี้หลักการลงทะเบียนในข้อที่1ผมจะอ่านรายละเอียดตามหน้าจอนี้ก่อนนะครับและจะอธิบายในส่วนของเคล็ดลับและเทคนิคเสริมเข้าไปนะครับท่านจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นหลักการข้อที่1นะครับผมการลงทะเบียน รายบุคคลผู้ลงทะเบียนและตรวจสอบรายบุคคลและครอบครัวครอบครัวคือคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมการปกครองโอเคครับตรงนี้หลายๆท่านคงจะงงแล้วนะครับว่าไอ้บุคคลกับครัวเรือนหรือครอบครัวเนี่ยมันคืออะไรข้อที่1เลยนะครับผมจะพูดแบบง่ายที่สุด1ทะเบียนบ้าน ผมพูดแบบทะเบียนบ้านก่อนนะ1ทะเบียนบ้านไม่ว่าท่านจะมาอาศัยทะเบียนบ้านเขาอยู่หรือทะเบียนบ้านของท่านจะมีกี่คนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือจะมีคนที่ อยู่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องของท่านแต่มาอาศัยอยู่ทะเบียนบ้านเขาหรือท่านมาอาศัยทะเบียนบ้านเขาก็สามารถลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับไม่เกี่ยวว่าท่าน จะอยู่ในทะเบียนบ้านใครของใครก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทยลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับขอให้มีอายุ18ปีขึ้นไปอันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยข้อที่1นะครับสำหรับการลงทะเบียนในครั้งนี้นั้นมี2ประเภท ประเภทที่1คือตรวจสอบรายละเอียดส่วนบุคคล ส่วนบุคคลก็คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปนะครับผมอันนี้คือข้อที่1ก็คือวัยรุ่นนะครับหนุ่มสาวหรืออาจจะเป็น ตัวท่านเองปู่ย่าตายายพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมที่มีอายุ18อันนี้คือแบบรายบุคคล 2รายครอบครัว หรือรายบุคคลและครอบครัวหมายความว่า ในครั้งนี้นะครับผมเขาจะให้ เอา บุตรหลานที่มีอายุต่ำกว่า18ปี นำมาหารเกณฑ์รายได้ ถามว่าหารเกณฑ์รายได้คืออะไรก็คือว่า เขาจะตั้งกฎไว้2แบบแบบที่1คือรายบุคคลแบบที่2คือรายครอบครัว เขาจะให้นำบุตรหลานที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนำมาหารเกณฑ์รายได้ดังนั้น ท่านอาจจะผ่านเกณฑ์นะครับผมถ้าใครที่ มีครอบครัวคำว่าครอบครัวหมายถึงอะไรครอบครัวหมายถึงพ่อแม่ ที่จดทะเบียนสมรสนั่นคือข้อที่1 2พ่อแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่มีบุตรด้วยกันตาม สูติบัตร เห็นไหมครับผมและบุตรมีอายุต่ำกว่า18ปีอันนี้เขาถือว่าเป็นรายครอบครัวนะครับ งงหรือสงสัยไหมครับผมคงจะไม่งงนะครับรายบุคคลกับรายครอบครัวผมได้แจ้งชัดเจนแล้วเนาะถ้าใครที่ไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้แต่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้รับชมรายละเอียดก่อนเพราะว่าผมได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับโอเคครับไปต่อกันเลยนะครับผมข้อที่2ข้อที่2นะครับผม ตรงนี้นะครับข้อที่2ก็ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมข้อที่2และ3เนาะข้อที่2คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนตามโครงการใครบ้างที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ บุคคลที่มีสัญชาติไทยนะครับผม อายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับต้องเป็นคนไทยเท่านั้นพม่าลาวกัมพูชาหรือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ลงทะเบียนไม่ได้นะครับขอบอกก่อน 3. บุคคลที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกประเภทหนึ่งถึงแม้ จะเป็นคนไทยนั่นก็คือ ภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญ ปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสสสว ชัดเจนนะครับผม กลุ่ม ที่3หรือข้อที่3เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ถึงแม้ท่านจะเป็นคนไทย ชัดเจนนะครับผมต่อไปเลยนะครับข้อที่4ข้อที่4นะครับผม จะเกี่ยวกับรายละเอียดรายได้นะครับผม สำหรับข้อที่4ผมขออ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนและผมจะมา บอกรายละเอียดปลีกย่อยให้ท่านได้รับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อท่านจะได้เข้าใจแบบกระจ่างนะครับผมบุคคลรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทและครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน1หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนการตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนและครอบครัว ตรงเนี้ยหลายคนงงแล้วล่ะ บุคคลรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทหมายถึงอะไรหมายถึงให้ย้อนกลับไปข้อที่1ตามที่ผมบอกว่าการลงทะเบียนจะมีอยู่2ประเภทประเภทที่1คือรายบุคคลประเภทที่2คือรายครอบครัว สำหรับรายบุคคลนั้นก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับบุคคลที่มีอายุ18ปีขึ้นไป เกณฑ์ตรวจสอบรายได้ต่อปีต้องไม่เกิน 100,000 บาทอันนี้ตรงประเด็นที่สุดแล้วนะครับเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับ และ2แบบครอบครัวคืออะไร แบบครอบครัวคือ อย่างที่ผมบอกนะครับครอบครัวคือพ่อแม่ ที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องและมีบุตรที่มีอายุต่ำกว่า18ปี หรือ พ่อแม่ที่มีบุตรและมี เขาเรียกว่าอะไรครับผม เขาเรียกว่า มี รายได้นะครับผมไม่ใช่ขอโทษขออภัยนะครับที่มีสูติบัตรนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะ โอเคนะครับคงจะเข้าใจแล้วเนาะ เฉลี่ยต่อคนนะครับก็คือคนละ 100,000 บาทเหมือนกัน แต่ สรุปอีกครั้งหนึ่งแบบง่ายๆก็คือรายครอบครัวเนี่ยรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 200,000 บาทนะครับผมพ่อ 100,000 แม่ 100,000 นะครับและตรงส่วนนี้นะครับผม ยังนำบุตรที่มีอายุต่ำกว่า18ปีมาหารเกณฑ์รายได้เพื่อ จะ ได้มีความเป็นไปได้ในการลงทะเบียนให้ผ่านง่ายขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม ต่อไปเลยนะครับ ข้อที่5ถ้าใครงงสงสัยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ข้อที่5ทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่เงินฝาก สลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐ หมายความว่าอะไรครับ ผมขออ่านรายละเอียดก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบปลีกย่อยให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งบุคคล และทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทและครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนต่อปี ไม่เกิน 100,000 บาท หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ให้ไปดูข้อที่1เหมือนเดิมครับก็คือ รายบุคคลอายุเกิน18ปีต้องมีทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทนะครับอันนี้ตรงตัวที่สุดแต่สำหรับครอบครัวหมายถึง พ่อแม่เฉลี่ยต่อปีต้องไม่เกิน คนละ 100,000 หรือรวมกันแล้วก็ไม่เกิน 200,000 อะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมนะครับรายครอบครัวสามารถนำบุตรที่มีอายุต่ำกว่า18ปีมาหารเกณฑ์รายได้เฉลี่ยต่อปีได้ด้วยนะครับผม ย้ำนะครับตรงนี้เพราะว่า อาจจะ เป็นหลักเกณฑ์นะครับผมที่ คิดว่านะครับผม ให้สิทธิพิเศษสำหรับครอบครัวที่มีบุตรอายุต่ำกว่า18ปีเพราะว่าพ่อแม่จะต้องดูแลบุตรด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมเลยทำให้เกิดภาระจึงเขาเรียกว่าไงครับผมก็เรียกว่าเป็น ข้อที่เป็นความพิเศษแล้วกันเนาะก็คือรายได้ครอบครัว แบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ สำหรับบุคคลน่ะมันตรงตัวอยู่แล้วล่ะก็คือต้องมีทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ 6ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้นะ นี่นะครับข้อ6เดี๋ยวผมวงให้ก่อนณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ก็คือวงเงินกู้บ้าน 1.5 ล้านวงเงินกู้รถ1ล้าน โอเคนะครับผม 7ต้องไม่มีบัตรเครดิต ถ้าใครที่มีวงเงินกู้บ้านวงเงินกู้รถ หรือมีบัตรเครดิต ไม่ผ่านนะครับผมบอกก่อนนะครับ แต่ท่านก็สามารถลงทะเบียนไปได้ก่อน ย้ำนะครับท่านก็สามารถลงทะเบียนไปได้ก่อนรัฐก็จะไปตรวจสอบหรือตัดสินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับรัฐก็กำหนดมาแบบนี้นะครับผม โอเคครับและไปข้อสุดท้ายเลยนะครับผมข้อที่7ข้อที่8นะครับขอบอกก่อนนะครับข้อที่8ซึ่งข้อที่8เนี่ยสำคัญมากๆและสำคัญที่สุด ถามว่าสำคัญยังไง อันนี้นะครับมันเป็นในส่วนของ เกณฑ์การตัดสินที่ท่าน ลงทะเบียนผิดมากที่สุดในครั้งที่แล้วผมขอบอกเลยนะครับ บางท่านเรียกว่าตกม้าตายข้อนี้แหละครับผม ผมจะบอกทีละส่วนทีละส่วนหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ทางฝั่งซ้าย 8.1 เห็นไหมครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมวงให้ดีกว่า ฝั่งซ้าย ข้อนี้เดี๋ยวข้อไหนข้อนี้กากบาทดีกว่าทางนี้นะฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งกากบาทอันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าแบบอะไรอะ รายบุคคลรายบุคคลเนาะกรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวผมขออ่านก่อนนะแล้วผมจะมาชี้แจงอีกทีหนึ่งว่า ในเนื้อหาตรงเนี้ย มันคืออะไร กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว มีห้องชุด ได้ไม่เกิน35ตารางเมตร อันนี้ตรงประเด็นอยู่แล้วนะครับ มีห้องชุดได้ไม่เกิน35ตารางเมตร ถ้า มีเกิน ลงไปไม่ผ่านนะครับ ตรงตัวไหมเข้าใจไหม โอเคครับ2ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยคืออะไรการลงทะเบียนเนี่ยครั้งที่แล้วหลายท่านเลยครับเรียกว่าตกม้าตายเพราะว่าไปเอาข้อมูลของที่ดินและพื้นที่ปลูกบ้านมารวมกันมันทำให้ข้อมูลของท่าน ผิดพลาดนะครับผม ตามข้อนี้เลยที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยก็หมายความว่าให้ดูพื้นที่ดินอย่างเดียวที่ไม่เกี่ยวกับพื้นที่อาศัย ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีได้1ไร่หมายความว่า พื้นที่ดินที่ไม่รวมที่อยู่อาศัยของท่าน เขาให้มีได้ไม่เกิน1ไร่ถ้าท่าน สมมตินะขายของ ทำอู่ซ่อมรถ ทำห้องเช่า ให้ เช่าเป็นที่จอดรถแบบนี้ท่านลงไปจะต้องมีไม่เกิน1ไร่เท่านั้นนะ ไม่รวมกับที่อยู่อาศัยนะผมขอบอกก่อนนะ และ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร มีได้ถึง10ไร่ แต่ถ้าเกิน10ไร่ไม่ผ่านนะครับ ตรงประเด็นนะครับผมคงจะเข้าใจนะ ถ้ามีที่ดิน น้อยนะครับผมก็เรียกว่าน้อยแหละ และไม่ได้ทำการเกษตรมีได้ไม่เกิน1ไร่ถ้าเกิน1ไร่ไม่ผ่าน แต่ในกรณีถ้ามีที่ดินทำการเกษตร ทำนาทำไร่ทำสวนอะไรแบบนี้ มีได้ถึง10ไร่ถ้าเกิน10ไร่ไม่ผ่านอันนี้ของรายบุคคลนะครับอย่างงนะครับผมอันนี้คือของรายบุคคลก่อน ต่อไปนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดิน อันนี้เป็นส่วนของ บ้านนะครับคือพื้นที่ของบ้าน เข้าใจตรงกันแล้วนะเมื่อกี้คือพื้นที่ที่ไม่รวมบ้านอันนี้ เป็นพื้นที่ที่รวมบ้าน ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ จะไปทำอย่างอื่นนะอันนี้คือพื้นที่เฉพาะตรงปลูกบ้านอ่ะพูดใหม่ดีกว่า เฉพาะพื้นที่ตรงที่ปลูกบ้านอ่ะเข้าใจแล้วนะที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือพูดง่ายๆที่ดินนะครับตรงที่ปลูกบ้านของท่านนั่นแหละ ไม่รวมตรงอื่นนะเอาเฉพาะที่ปลูกบ้าน บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถว ไม่เกิน25ตารางวา งงไหมครับ ถ้าเกิน ไม่ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพื่อการเกษตร10ไร่ หรือใช้ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นได้ไม่เกิน ขออภัยนะครับ เอาใหม่เนาะเอาใหม่ใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรก็คือมีได้ไม่เกิน10ไร่ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ที่ผมบอกไปหรือ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีได้แค่1ไร่ถ้ามีเกิน1ไร่ไม่ผ่านแต่ถ้ามี และใช้ประโยชน์ทำนาทำสวนทำไร่อะไรแบบนี้มีได้ถึง10ไร่ถ้าเกินไม่ผ่านนะครับ จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตร10ไร่ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรแค่ไร่เดียวถ้าเกินทั้ง2กรณีไม่ผ่านทั้งหมดนะครับอันนี้คือของ รายบุคคลนะครับผมห้องชุดมีได้ไม่เกิน35ตารางเมตร พื้นที่ปลูกบ้านต้องไม่เกิน25ตารางวา อันเนี้ยบางทีนะครับผมงวดที่แล้วคนไม่รู้ สมมุติท่านมีที่ดิน5ไร่ท่านไปลงว่าปลูกบ้านในพื้นที่5ไร่อย่างเงี้ย เลยทำให้ไม่ผ่าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านอาจจะ มีพื้นที่ไม่ถึง25ตารางวาด้วยซ้ำไป อย่างเงี้ยนะครับผมมันคนละส่วนนะอย่างงนะข้อนี้ พื้นที่ปลูกบ้านกับพื้นที่ที่ท่านไปทำการเกษตร หรือ เอาไว้ขายของ ให้เช่า ห้องเช่าอะไรแบบนี้อย่างงนะ ถ้าการเกษตร มีได้ไม่เกิน10ไร่ แต่ถ้าทำการอื่นที่ไม่ใช่เกษตรมีได้ไม่เกิน1ไร่ถ้าเกินไม่ผ่าน อย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะคงจะเข้าใจแล้วนะอันนี้คือของรายบุคคลนะครับผม เรามาดูของ กรณีรายครอบครัวหรือครัวเรือนกันบ้างนะครับ ห้องชุดกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกัน อันนี้คำว่าแยกจากกันหมายถึงอะไร บอกแล้วไงว่าครอบครัวเนี่ยก็คือพ่อกับแม่2คนเท่านั้นนะครับก็คือพ่อแม่ ที่มีบุตรอายุต่ำกว่า18ปีอันนี้เขาถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ต่อให้ลูกของท่านอายุมากกว่า18ปี อันนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นครอบครัวท่านนะ เพราะถือว่าเขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขาจะต้องไปลงทะเบียนแบบ ไม่มีครอบครัวนะครับผมหรือแบบตัวคนเดียวแต่ถ้าท่านนะครับผมตัวท่านเองพ่อแม่ที่จดทะเบียนและมีลูกต่ำกว่าอายุ18อันนี้คือแบบครอบครัวพ่อแม่ที่ มีลูกด้วยกันและ เขาเรียกว่ามีสูติบัตรอันนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะครับอย่างงนะ โอเคนะครับกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันก็คือทั้งสองคนเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรนะห้องชุดจะต้องมีได้คนละไม่เกิน35ตารางเมตรต่อคนอันนี้คือต่อคนนะ โอเคนะครับผม กรณีเจ้าของร่วมกันร่วมกันหมายถึงชื่อในห้องชุด เป็นชื่อคู่นะครับมีชื่อทั้งของท่าน และภรรยาหรือของภรรยาและของท่านอะไรแบบนี้ จะต้องไม่เกิน35ตารางเมตรมันจะต่างกันนะ ชื่อของท่านคนเดียวเอาง่ายๆชื่อของท่านคนเดียวก็คือไม่เกิน35ตารางเมตรต่อคนแต่ถ้าห้องชุดห้องนั้น มีชื่อของท่านทั้งคู่เป็นเจ้าของร่วมกันทั้งคู่ แบบนี้นะครับ มีได้ไม่เกิน35ตารางเมตร ต่อไปนะครับที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย อันนี้กรณีครอบครัวนะ อย่างงนะกรณีครอบครัวในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน2ไร่ ก็คือ เอาไป เขาเรียกว่า ให้เช่าเป็นที่จอดรถ ร้านค้าร้านขาย หรือมีคอนโดปลูกตึก อะไรแบบนี้มีได้ไม่เกิน2ไร่ แต่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร มีได้ไม่เกิน20ไร่ เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกับรายบุคคลนะอันนี้รายครอบครัวนะอย่างงนะ และต่อไปนะครับที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดิน อันนี้หมายความว่าเฉพาะที่ดินที่ วัดจากบ้านของท่านก็คือบริเวณบ้านของท่านเท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับที่ดินอื่นนะครับผมย้ำนะก็คือพูดง่ายๆสมมุติท่านมีบ้าน มีที่แปลงหนึ่งท่านปลูกบ้าน มันก็จะ แบบว่าเข้าใจง่ายแล้วนะก็คือตัวบ้าน กับที่ที่ทำการเกษตรเห็นไหมมันจะแยกจากกันถูกไหม ที่ดินที่ปลูกบ้านอันนี้เขาถือว่าเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกัน มีได้ต่อคนไม่เกิน25ตารางวาต่อคน ไม่งงนะอันนี้คือ ชื่อแยกจากกันนะก็คือของใครของมัน แต่กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันก็คือ มีโฉนด ห้องแถวทาวน์เฮาส์ตึกแถว ชื่อของท่านสองคนอยู่ในใบเดียวกันอันเนี้ยถือว่า เป็นเจ้าของร่วมกันมีได้ไม่เกิน25ตารางวาเห็นไหมมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ โอเคนะครับ กรณีใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน20ไร่ถ้าเกินก็ไม่ผ่านนะ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีได้ไม่เกิน2ไร่นะ เห็นไหมครับมันจะแตกต่างกันนะรายบุคคลกับรายครอบครัวหรือครัวเรือน ซึ่งท่านจะต้องเข้าใจก่อนว่ารายบุคคลคืออะไรรายครอบครัวครัวเรือนคืออะไรใครบ้างที่ถือว่าอยู่ในรายบุคคลใครบ้างที่ถือว่าอยู่ในรายครอบครัวครัวเรือนผมบอกอีกครั้งหนึ่ง รายบุคคลคือบุคคลที่มีอายุ18ปีขึ้นไป และยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือ มีบุตร ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีอย่างนี้เขาถือว่า รายบุคคลแต่ถ้าใครที่จดทะเบียนสมรสแล้วมีบุตรที่มีอายุต่ำกว่า18ปี หรือมีใบสูติบัตรลูกที่มีอายุต่ำกว่า18ปีอันเนี้ยเขาถือว่าเป็นรายครอบครัวนะ คนอื่นไม่เกี่ยวนะครับจะอยู่กันกี่คนก็แล้วแต่ในทะเบียนบ้านไม่เกี่ยวเลยครับ แต่ถ้าใครที่ ยังคงเช่าตึกแถวอยู่ห้องชุดอยู่หรือเช่าซื้อที่ดินอยู่ทาวน์เฮาส์คอนโดบ้านเดี่ยว แบบนี้ ยังเช่าอยู่ลงไปเลยครับไม่มีครับผมเพราะว่าอันนั้นยังถือว่าไม่ใช่ของท่านนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครที่เช่าอยู่ซื้อ อยู่ในระหว่างผ่อนกับธนาคาร ทุกประเภทเลยนะรถบ้านที่ดิน ตึกแถวห้องแถว ถ้าในกรณีผ่อนอยู่เช่าอยู่ ถือว่ายังไม่ใช่ของท่านนะเพราะว่าท่านลองไปดูสัญญาดีๆนะครับว่าอันนั้นยังเป็นของธนาคารนะครับผม หรือเป็นของเจ้าของกิจการเขาอยู่นะครับ ก็ลงไปเลยง่ายๆ ท่านไม่มีครับผม โอเคนะครับคงจะ เข้าใจ เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับ8ข้อในการลงทะเบียนสำหรับกลไกในการดำเนินการนะครับก็จะเปิดรับหรือเปิดลงทะเบียนผ่าน3ช่องทางนะครับผม ผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือแอปพลิเคชันตามที่รัฐกำหนดนั่นคือข้อที่1 2ตั้งจุดรับเปิดลงทะเบียน3จะเปิดรับนะครับโดยการให้กลุ่มอสมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้มาลงทะเบียนถึงบ้านในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการจะเปิดลงทะเบียนผ่าน3โครงการแบบนี้นะและ สามารถลงทะเบียนแทนได้นะครับผมเพราะว่า บางคนนะครับลงไม่เป็นก็ให้อีกคนนึงลงผ่านเว็บไซต์ให้ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกครอบครัว ประกาศผล และเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน บัตรเก่าโดนโละยกเลิกทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็น 8 ข้อที่ต้องรู้ก่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ถ้าไม่ลงแบบนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมได้แจ้งให้ท่านได้รับชมกันอย่างกระจ่าง อย่างชัดเจนไปแล้ว ถ้าใครที่ รับชมคลิปแล้วไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามใหม่ แต่ว่าถ้าใครที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ ชมแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่เข้าใจเข้ามาสอบถามเลย อันนี้ผมบอกก่อนนะ รายละเอียดเนี่ยผมได้อธิบายไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมและชัดเจน ถ้าไม่เข้าใจจริง ๆนะครับ ถึงจะพิมพ์มาเพราะว่าหลายท่านเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ อาจจะเป็นคนที่เข้าใจยากนะครับ อะไรแบบนี้ผมเข้าใจนะ ไม่เป็นไร อย่างไรแล้วนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ